ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทองด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสายนาดงอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่ หก ตำบล โคกก่ง อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ยี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน สาม ตารางวา มีเขตบริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสายนาดง และบ้านห้วยซำ ปัจจุบัน นายนพพร นามเพ็ง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ด คน แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น สอง ระดับได้แก่ ระดับปฐมวัย และประถมศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน ผลการดำเนินการยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ มอบให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการป้องกันแก้ไขยาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่ และให้การช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนบ้านสายนาดงอุปถัมภ์ได้ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว เกิดความยั่งยืนต่อไป มาตรการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้จัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น ในทุกๆเดือน และได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศทุกเดือน ตลอดทั้งภาคเรียน โรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศโรงเรียนให้กับคุณครูและบุคลากร นักเรียนได้เกิดความตระหนัก โดยการจัดการประชุมวางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จากสภาพแวดล้อม โดยมีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ ตามอาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแนวทางการจัดการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงกิจกรรมเสริมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเลือกตั้งประธาน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมพระสอนศีลธรรม กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพ และการทำงานกิจกรรมอื่น ๆ ที่ได้มอบหมาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด มาตรการด้านการค้นคว้า โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และมีการจัดทำการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยสามารถแสดงข้อมูลบนระบบออนไลน์ และมีการคัดกรองและจำแนกนักเรียน มีรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศเพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบ ซี เอ ที เอ เอส อีกทั้งได้ประสานหน่วยงานภายนอกเข้ามาบริหารสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนกลุ่มเสี่ยง อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีการศึกษา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้ตั้งคลินิกเสนารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและปรึกษาจากปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายดูแลช่วยแหลือนักเรียนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด กลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำและช่วยเหลือหน่วยงานภายนอก จากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการส่งต่อ ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่าย กลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยง มาตรการการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการตั้งตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครูและตัวแทนนักเรียน ทำหน้าที่ดูแลและรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข จะนำเรื่องต่อหน่วยงานภายนอกที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน อาทิ สถานีตำรวจภูธรชานุมาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโคกก่ง สำนักงานเทศบาลตำบลโคกก่ง มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ประกาศให้มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนการโครงการ คำสั่งปฏิบัติกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการ คือมีทีมบริหาร มีหน้าที่กำหนดเป้าหมาย และจัดทำแผนปฏิบัติการ สอง คณะกรรมการดำเนินงานทีมงานยาเสพติด มีหน้าที่ให้ความรู้ กระบวนการ และการประเมิน สาม คณะกรรมการห้องเรียนสีขาว คือนักเรียนแกนนำทุกห้อง มีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำสี่ฝ่าย ดำเนินงานให้ความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านสายนาดงอุปถัมภ์ เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน เป็นจุดบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างสูงยิ่ง